จ้า สวัสดีพี่น้องอีเด้อ อันบริเวณนี้กับบริเวณถ้ำขันจ้อง ด่านถ้ำขันจ้อง อันนี้กะ แต่กะโตถ้ำขันจ้องละแท้นะกันอีมีไก่ ตอนนี้เป็นบริเวณด่านมัน ก็จะมาถ่ายเฮอพี่น้องนะเบิ่งอี อันนี้นะคือถ้ำขันจ้อง ท่มเราไปฮอดถ้ำขันจ้องจ้า บริเวณทางไปนี่นะ เป็นด่าน เป็นด่านทั้งเมิดภูหน่วยนี้แถวบริเวณนี้นะ กว้างสุดลูกหูลูกตานะ เป็นด่านกว้างไป แต่ด่านนี้นะ มีห้าวด่านเกิ้ง ถ้ำเกิ้งไหน จะใหญ่กว่านี้ แต่ก็มีไกลดีก็ได้ประมาณหลักกว่าๆ หรือฮอดบ่ 2 หลัก จากถ้ำเกิ้งมาหาถ้ำขันจ้อง และต่อถ้ำขันจ้องไปก็จะเป็นถ้ำปะหลู ตัวนี้นะ คันถ้ำขันจ้องนะเป็นหลังถ้ำปะหลู แต่ถ้ำปะหลูก็ยังไม่ทันได้ฮอด ยังละเอาอี เป็นอีเทื่อหนึ่ง ถ้ำปะหลูกะ จ้า นี่ละ บริเวณถ้ำขันจ้องละ ท่มฮอดเดี๋ยวนี้นะ นี่ละพี่น้อง ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติของมัน มันเกิดเองโดยธรรมชาติ กะน่างึดอยู่เด้เนาะ น่างึดอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ ละมาอันนั้น นี่ละมองนี้นะ คือบ้านหลุบฟะภูทางอำเภอคำสะอีเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็มาหาอยู่หากิน กามจนมาฮอดเขตบ้านนาปุ่งพี้ละ เพิ่นก็มาพักมาเซาอยู่นี่ มาหาการกบการเขียดแนวอยู่แนวกิน หาเห็ดหาหอนนะ แปลว่านอนพักนอนแรมคืนเมยก็มานอนพักอยู่นี่ เป็นที่ร่มรื่นพัก อันนั้นอาศัยหลบฝนหลบแดดได้ พี่น้องว่าสวยงามบ่นี่ ธรรมชาติเด้อนี่นะ เป็นธรรมชาติ มันคือตั้งเองได้พี่น้อง กะเพิ่นเรียกว่าธรรมชาติเนาะ มันกับออกมาแบบนี้นะ จะให้พี่น้องมาเห็นมาเบิ่ง เอา อันนี้ก็เลยถ่ายรูปถ่ายภาพเพื่อเบิ่งเด้อ อันนี้นะ ถ้ำขันจ้อง จ้า เป็นล้อมรอบทาง แต่ก่อนเพิ่นก็จะมานอนพัก หาอยู่หากินนะ พักเอาเหื่อเอาแฮง ไปเสื้อเบ็ดเสื้อกางอยู่ห้วยทราย ทางอำเภอนะ แต่ก่อนนะ แม่น้ำใหญ่กะชลประทานก็ยังมีทันได้เนาะ ก็มาหาอยู่หากินทางเขตทางบ้านนาปุ่งนี่ละ ก็ไม่ได้หงได้ห้ามเนาะ ก็ต่อเขตอำเภอเดียวนะ อำเภอคำสะอี เพิ่นก็มานอนพักอยู่ในนี้ ได้เหื่อได้แฮง แล้วก็หาปูหาปลา มือสู่ครอบครัว เอ็ดอยู่เอ็ดกิน อันนี้แหละธรรมชาติของมัน จะเฮอเลาะอันเฮอเบิ่งบริเวณไปรอบๆ นี่ละ ธรรมศาสตร์คัก พี่น้องว่างามบ่ มันคือตั้งขึ้นมาได้ แท้แม้นจะใช้รถยกกับ รถจักคันแล้วมายกขึ้นได้ นี่บริเวณถ้ำเพิ่น อันฮ้อนๆเท่าไหร่ซะซะเฮามาก็เย็นจ้อยโลด มันเป็นเงื้อมหินเนาะ อันเฮามาอยู่นี่นะ ว่าพื้นมองนอนก็พอดีเป็นหมอนหมุน อันขี้หินกะเป็นกระพักเธอ พอดีเป็น ถือว่าเป็นหมอน หมุนได้ จ้านี่ละถ้ำขะจ้องเพิ่นว่า ถ้ำขะจ้องไปหาเห็ดก็ฮอดสิเลยฮอดถ้ำขะจ้อง บริเวณนี้ละ ป่าเห็ดป่าหอนกับคันมันอ้อ คันมันอ้อกับมันมา เลาะไปฮอดถ้ำขะจ้องเด้อ บ่หมู่ผูก จ้าประมาณนี้ละ เป็นธรรมชาติกุ้งไม้กับเขียวสะอุ่ม ยังป่าไม้อุดมสมบูรณ์อยู่ มันก็เป็นเขตป่าอนุรักษ์อยู่สูงนี้เนาะ เป็นเขตป่าอนุรักษ์ภูสีฐาน
ข้างนอกนั่น
จ้านี่ก็ งามบ่พี่น้องตั้ง คำแม่นว่าโจมได้ก็เอาไปโจมตั้งจึกเขิงเลย เป็น ตะง่าอยู่ เฮาไปแล้วเย็นจ้อยเสียฮ้อนเท่าไหร่สะสะมากะ จ้า นี่ต้นจำปากันยังน้อยอันนี้กะ กิ่งก้านสาขามาแต่หลังถ้ำปะลูแล้วแต่ถ้ำปะลูนั้นยังไม่ทันได้ฮอด ผู้บรรยายยังรับผ้าไปส้มอยู่ แต่ก็มีอันนั้นโดะแต่มันหาเป็น น่าอัศจรรย์อยู่ได้ แต่ก็มีได้เฮาทำนะมีกล้าลงโดะมันก็เลิกไปอยู่อันถ้ำปะลูนะ แต่ละไป บริเวณหลังถ้ำหัน มันก็เป็นโลกเป็นอันนั้นมีเคยเฮาจักเถอะ แต่ได้ยินว่าถ้ำปะลูถ้ำปะลู ผ่านมาเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ยังเว้าอันบ่เฮออยู่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นในซักว่าเป็นตาเพิ่นก็ว่าโอ้ทำไปถ่ายอันนั้นเด้อทำปะลูบรรยายเฮอ อันเพิ่นฟังเด้อ ที่ไปที่มาของมัน ก็คือได้อัน หลวงปู่หลวงอันนั้นเพิ่นเคยมาพักมาอาศัยและยังระบรรยายสู่ฟัง อยู่ถ้ำปะลูนะ สวยงามบ่พี่น้อง นี่เป็นลานหินไปเป็นป่าไม้ปกคลุมน้ำ ยายภูเขาก็ มาพักเสมอคุมื้อพักอยู่นี้เพิ่นว่าหอนๆยายภูเขานะแปลว่าเพิ่นมาเลี้ยงโง่นะเลี้ยงอยู่บริเวณนี้ยายภูเขานะ แต่ผู้บรรยายนี่พะโง่พะอยู่คนละหน่วยผู้ แต่ไม่ได้มาเลี้ยงคือยายภูเขา ตอนค่ำๆมันจะลงมาอัน โง่ผู้บรรยายนี่ผัดลงมาเลาะอยู่แคมหน้า เมื่อเช้าเราขึ้นไปหากินของยายภูเขาผัดมาเลี้ยงซุมื้อผูกข้อไว้แต่คืนมานะ เอาเคาะอยู่แถวหลังผู้นี่ละแคมหน้านี่ละเพิ่นว่า ของยายภูเขา แต่ของผู้บรรยายนี่นะ มีได้ผู้ได้เลี้ยงแต่จังน้อยกันแล้วได้เอาลงมา ไว้อยู่หน้าอยู่ มันเป็นหินก้อนเดียวอันนี้ตั้งสงเงิบอยู่ตั้งจนจกอยู่เป็นก้อนเดียว ค่ะแม้นว่าโจมได้ก็โจมจุบมาเสือ <laughs> สมัยนั้นเนาะ ได้อ่านเรื่องรามเกียรติ์เนาะ หนุมานสึกขึ้นละไม่ย่านเนาะ ยกภูเขาทั้งลูก <laughs> จ้าเว้าสู่ฟังเนาะได้อ่าน ในหนังสือนั่นละ ก็คือเก่งอะไรค่ะแม้นคนเฮาสมัยนี้เป็นคือนั้นสึกโอ้ย หอเหือเดินอากาศได้นี่ <laughs> ก็ คือเพิ่นให้ความรู้เนาะ ข้อเท็จจริงเป็นอะไรเฮากับไม่จักมันก็แม่นบ่ที่เพิ่นยังเว้าออกมาได้ เพิ่นยังสอนคนได้ จ้าสวยงามบ่พี่น้อง จ้าขอบคุณสวัสดีค่ะ